ค่ะสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนทุกคน เรามาพบกันนะคะครูปานีใครมีนักเรียนทุกคน คิดว่ารู้จักคุณครูแล้วนะคะ ในในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคนต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะไม่ว่าที่บ้านหรือที่ไหนก็แล้วแต่ด้วยโรค โควิดสิบเก้านี้นะคะถ้าใครติดต่อไปแล้วติดเชื้อแล้วนะมันมันจะรักษาได้ยากมากนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนอยู่บ้านนะคะนักเรียนต้อง ระมัดระวังนะคะปิดปากล้างมือบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนวิชาภาษาไทยนะคะโดย หลักภาษาไทยเรื่องการใช้พจนานุกรม คุณครูคิดว่า เรื่องนี้มันยากสำหรับนักเรียนนะคะคุณครูจึงมีคลิปนะคะให้นักเรียนได้ดูและศึกษานะคะให้นักเรียนทำความเข้าใจนะคะต่อไปนี้นะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เราจะมาเรียนกันเรื่องการใช้พจนานุกรมค่ะ พจนานุกรมหมายถึงหนังสือที่รวบรวมคำศัพท์ในวงศัพท์ที่กำหนด และนิยามความหมายเอาไว้ เพื่อใช้เป็นที่ค้นหาความหมายของคำ โดยมีการเรียงลำดับคำศัพท์ตามตัวอักษร ตามเสียง หรือตามลำดับอื่นๆ ที่เหมาะสมสอดคล้องกับการใช้พจนานุกรมนั้นๆ การใช้พจนานุกรมคือการค้นหาความหมาย คำอ่าน ชนิดของคำ หรือที่มาของคำใดๆ โดยใช้พจนานุกรม ซึ่งการค้นหาคำต่างๆ จะเรียงกันเป็นระบบระเบียบเพื่อง่ายต่อการค้นหาค่ะ เราไปดูประโยชน์ของพจนานุกรมกันค่ะ นี่คือพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ เล่มล่าสุด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ประโยชน์ของการใช้พจนานุกรมนะคะ หนึ่ง รู้ที่มาของคำค่ะ สอง รู้ชนิดของคำ สาม เข้าใจความหมายของคำ สี่ รู้ลักษณะการใช้คำ ห้า อ่านคำได้ถูกต้อง และ หก เขียนคำได้ถูกต้องค่ะ รายละเอียดในพจนานุกรมที่เราควรรู้ก่อนที่จะใช้นะคะ หนึ่ง คืออักษรย่อหน้าบทนิยามบอกชนิดของคำ บทนิยามก็คือความหมายของคำค่ะ อักษรย่อนี้จะอยู่หน้าความหมายบอกชนิดของคำนะคะ นอจุดคือคำนาม สอจุดคือคำสรรพนาม กจุดคือคำกริยา วจุดคือคำวิเศษ บจุดคือคำบุพบท สันจุดคือคำสันธาน และอจุดคือคำอุทานค่ะ ต่อไปอักษรย่อในวงเล็บหลังบทนิยามจะบอกที่มาของคำ ขอไข่จุดคือมาจากภาษาเขมร ชอช้างจุดคือมาจากภาษาชวา จอจานจุดคือมาจากภาษาจีน ยอหญิงจุดคือมาจากภาษาญี่ปุ่น ปอปาจุดคือมาจากภาษาบาลี สอเสือจุดคือมาจากภาษาสันสกฤต ออ่างจุดคือมาจากภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่านี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ยังมีอักษรย่อบอกที่มาของคำนอกเหนือจากที่กล่าวมาข้างต้น ให้ศึกษาเพิ่มเติมมากมายค่ะ ต่อไปเราไปดูคำย่อในวงเล็บหน้าบทนิยามบอกลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่งค่ะ กฎใช้ในกฎหมาย กลอนใช้ในบทร้อยกอง ราชาใช้คำราชาศัพท์ โบ ภาษาโบราณ และถิ่นภาษาถิ่น นี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ ยังมีคำย่ออีกมากมาย นอกเหนือจากที่กล่าวมาให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมนะคะ รายละเอียดเหล่านี้จะอยู่ในหน้าแรกๆของพจนานุกรมค่ะ เด็กๆลองไปเปิดดูนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะ เพื่อให้นักเรียนอ่านได้นะคะ ตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างคำที่ปรากฏในพจนานุกรม ผลิต คำที่อยู่ในเครื่องหมายเนี้ย เครื่องหมายวงเล็บที่เป็นปีกกาสี่เหลี่ยมจะแสดงคำอ่าน ต่อไปอักษรย่อหน้าบทนิยามจะบอกชนิดของคำค่ะ กอจุดก็คือหมายถึงคำกริยา เห็นไหมคะ มันจะอยู่ข้างหน้าคำบทนิยามหรือความหมายนั่นเอง อักษรย่อที่อยู่ในวงเล็บ อยู่หลังที่อยู่หลังความหมายจะบอกที่มาของคำว่าคำเนี้ย มาจากภาษาอะไร อันนี้ปอปาจุดก็มาจากภาษาบาลีค่ะ ลองไปดูอีกคำหนึ่ง คำว่าเสวย คำที่อยู่ในเครื่องหมายวงเล็บที่เป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้แสดงคำอ่าน อ่านว่าเสวย นักเรียนดูค่ะ คำย่อในวงเล็บ คำนี้มีคำย่อในวงเล็บหน้าบทนิยาม จะบอกลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่ง ราชา วงเล็บก็หมายถึง คำราชาศัพท์ ต่อไปอักษรย่อหน้าบทนิยาม บอกชนิดของคำค่ะ กอจุดก็คือคำกริยา แล้วก็จะตามด้วยความหมายหรือบทนิยาม อักษรย่อในวงเล็บหลังบทนิยาม บอกที่มาของคำ ขอไข่จุดคือมาจากภาษาเขมร แต่เขมรจะเขียนแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราไปดูการเรียงลำดับคำในพจนานุกรมกันบ้างนะคะ ก็จะมีขั้นตอนการเรียงลำดับดังนี้ค่ะ หนึ่ง เราจะเรียงตามรูปพยัญชนะ สอง ถ้าเหมือนกันเราจะพิจารณาที่รูปสระ และถ้าเหมือนกันอีกเราจะเรียงตามรูปพยัญชนะที่อยู่ลำดับถัดมา หากเหมือนกันทั้งโครงสร้างคำเราจะพิจารณาที่รูปวรรณยุกต์ค่ะ มาดูอันดับหนึ่งค่ะ เรียงตามรูปพยัญชนะ กรณีที่พยัญชนะต้นไม่ ไม่เหมือนกัน เราจะเรียงตามกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยค่ะ ตัวพยัญชนะเนี่ย จะมี ตัวที่เพิ่มมาคือรอรึ รอรือ รอลึแล้วก็รอลือนะคะรึรือจะอยู่หลังรอเรือ ส่วนลึลือจะถูกลำดับไว้หลังลอลิงค่ะ ตัวพยัญชนะเนี่ยลำดับไว้ตามอักษร ไม่ได้ลำดับไว้ตามเสียง อย่างไรก็คืออย่างเช่นคำว่าทราบ ต้องไปหาในหมวดทอทหาร ซึ่งจริงๆถ้าตามเสียงอ่ะ คำว่าทราบจะออกเสียงเป็นซอโซ่ แต่เวลาเราไปค้นหาคำศัพท์อะค่ะ เราจะต้องหาที่หมวดทอทหาร อย่างเช่นคำว่าเหมา เสียงเนี่ยจะเป็นเสียงมอ แต่เวลาเราไปหาความหมายเนี่ยเราจะต้องหาในหมวดหอหีบนะคะ อันนี้เป็นลำดับการเรียงพยัญชนะในพจนานุกรม นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเรียงตามกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลย แต่ว่าจะมีพยัญชนะที่เพิ่มมาก็คือรึรือ ลึลือเนี่ยจะอยู่หลัง รึกับรือเนี่ยจะอยู่หลังรอเรือ ลึกับลือจะอยู่หลังลอลิงนั่นเองค่ะ หากพยัญชนะต้นเหมือนกัน เราจะมาพิจารณาที่รูปสระ คำที่ไม่มีรูปสระจะมาก่อนคำที่มีรูปสระเสมอค่ะ อันนี้เรามาดูลำดับการเรียงรูปสระในพจนานุกรมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะไม่ได้เรียงตามเสียง แต่เราจะเรียงตามรูป ข้อสังเกตคือตัวยอ วอ อ ให้นับเป็นลำดับพยัญชนะเสมอค่ะ ต่อไป หากพยัญชนะและรูปสระเหมือนกัน เราจะพิจารณาตามพยัญชนะที่อยู่ลำดับถัดมาค่ะ ดังตัวอย่าง อย่างเช่นคำว่ากัด กัง กัด กัน กับ นักเรียนจะสังเกตกอไก่ไม้หันอากาศเหมือนกันหมดเลย เราจะมาพิจารณา เรียงตามพยัญชนะที่อยู่ลำดับถัดมานั่นเอง นะคะ นักเรียนดูคำว่าสำคัญ สำนวน สัมปันนี สำรอง สำราญ สำเร็จ และสำลี คำแรกเนี่ยคำว่าสำเนี่ยเหมือนกันหมด เราจะมาพิจารณา พยัญชนะลำดับถัดมา ทีนี้ มันจะมีสามคำ สำรอง สำราญ สำเร็จ สามคำนี้ลำดับพยัญชนะที่เปรียบเทียบเนี่ยคือรอเรือเหมือนกัน จึงนำเฉพาะสามคำนี้มาเปรียบเทียบกันเอง คือตัวอื่นเราเรียงได้และสำคัญคอควายมาก่อนนอหนู แล้วตามด้วยปอปลา แต่สามคำนี้เราพิจารณาที่รอเรือเหมือนกัน เราจึงต้องมากลับมาพิจารณาที่รูปสระนะคะ สำรองจะขึ้นก่อนเพราะว่าไม่มีรูปสระ ต่อไปสำราญเนี่ยจะตามด้วย จะตามมาเพราะว่าเป็นสระอา รูปสระอา และสำเร็จจะตามมาทีหลังเพราะว่าอยู่ในรูปของสระเอะนั่นเอง ต่อไปหากโครงสร้างคำทุกคำเนี่ย คำทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันให้พิจารณาตามรูปวรรณยุกต์ นะคะซึ่งจะเรียงก็คือเอกโทตรีจัตวา อย่างเช่นเตาแก๊สเต่า กระแล้วก็เต้านม คือรูปโครงสร้างคำอะค่ะจะเหมือนกันเลยต่อเต่าสระเอาแต่เราจะมาพิจารณาเมื่อมีรูปวรรณยุกต์ให้เปรียบเทียบเราก็จะพิจารณาที่รูปวรรณยุกต์ได้เลย ส่วนคำที่มีไม้ไต่คูจะลำดับอยู่ก่อนวรรณยุกต์ค่ะจะอยู่หน้าวรรณยุกต์เอกเช่นเก่งเก่งเก้งเก๋ง ทีนี้เมื่อนักเรียน เรียนแล้วนะคะเราก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียน ข้อแรกนะคะรูปร่างนิดเดียวมหาศาล เป็นยังไงคะอันนี้พยัญชนะต้นไม่เหมือนกันเราสามารถเปรียบเทียบกันได้เลย อะไรมาก่อน ก็จะเป็นนิดเดียวมหาศาลแล้วก็รูปร่างนอหนูมาก่อนมอม้าและตามด้วยรอเรือ บันเทิงหนังสือตำรา ก็คือตำราบันเทิงหนังสือ สุภาพเรียบร้อยโบราณ ก็จะเป็น โบราณเรียบร้อยสุภาพ ต่อไปค่ะโลหะใบลานแผ่นไม้ จะออกมาเป็นใบลานแผ่นไม้โลหะ อุดตันอาบมันอธิบายอ่ะข้อนี้ มีพยัญชนะต้นตัวเดียวกันเหมือนกันคือออ่างเราต้องไปพิจารณาที่อะไรคะ พิจารณาที่รูปสระค่ะก็จะได้คืออธิบายอาบมันอุดตัน ทำไมอธิบายถึงมาก่อนเนื่องจากว่าเราดูที่รูปออ่าง อุดสระอุ อาบสระอาอธิบายอะเนี่ยออ่างเนี่ยไม่มีรูปสระก็จะมาก่อนนะคะ ต่อไป หมูหมากาไก่เป็ดห่าน อันนี้เราจะเรียงที่รูปพยัญชนะก่อนจับคู่กอไก่ กากับไก่มาพร้อมกันต้องอยู่แน่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยปอปลา ส่วน สามคำ จะเป็นนำด้วยหอหีบจะเป็นหมาหมูห่าน หอมอมาก่อน เพราะว่าไม่มีรูปสระ จะเป็นหมาหมูห่านนั่นเองนะคะ ถ้วยจานชามช้อนส้อมแก้ว ก็จะได้เป็นแก้วจานช้อนชามถ้วยส้อมช้อนกับชามพิจารณาที่ชอช้างเหมือนกันแต่ช้อนมาก่อนเพราะว่าช้อนไม่มีรูปสระ ต่อไปส้มองุ่นกล้วยลิ้นจี่ลำไยลองกอง จะได้เป็นกล้วยลองกองลำไยลิ้นจี่ส้มองุ่นสามคำนี้ลองกองลำไยลิ้นจี่ พิจารณาคือพยัญชนะต้นตัวเดียวกันพิจารณาที่สระ ต่อไปกำไลกฎหมายเกเรกินน้ำกับข้าวกนก ก็จะออกมาเป็นกฎหมายกนกกับข้าวกำไลกินน้ำเกเร
คลิปที่นักเรียนดูเมื่อกี้นี้นะคะครู คิดว่านักเรียน เข้าใจไม่มากก็น้อยนะคะนักเรียนเอ่อถ้านักเรียนไม่เข้าใจให้นักเรียนเปิดคลิปดูทบทวนซ้ำๆนะคะเพราะว่าเข้าใจว่าเรื่องนี้มันเรื่องอที่ยากนะคะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดนะคะเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วให้นักเรียนทำใบงานนะคะที่ครูให้แล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ